สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ แม่จ๋าจะพามากินของอร่อยเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มื้อนี้นะคะ แม่จ๋ามีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเนาะซึ่งอันนี้ก็คือเมนูกล้วยปิ้งทรงเครื่องนะคะ ซึ่งแม่จ๋าได้ซิมแล้วแซ่บมากเลยนะคะ เลยอยากบอกต่อค่ะ แล้วเจ้านี่นะคะที่เพิ่นขายกล้วยปิ้ง หรือกล้วยปิ้งทรงเครื่องนะคะ เพิ่นก็ยังมีข้าวเหนียวปิ้งขายด้วยนะคะ ซึ่งข้าวเหนียวปิ้งเพิ่นอันนี้คือเป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกเนาะแล้วก็เพิ่นจะมีใส่ถั่วอีกอันนึงนะคะ ในส่วนตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยคือแม่จ๋ายังไม่เคยกินนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกปกติจะเคยกินแต่กล้วยปิ้งธรรมดา แต่วันนี้เป็นกล้วยปิ้งทรงเครื่อง แล้วก็เมนูนี่คือกาแฟโบราณนะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่าแม่จ๋าซื้อมาจากไสแล้วก็พิกัดตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าแนะนำสิ่งดีๆนะคะ
ปกติถ้าบ่ได้ใส่เครื่องไม้เท่าใดค่ะ
ไม้ละ20จ้า
20แต่ว่าอันนี้สิเป็นทรงเครื่องใส่ได้สามอย่าง
ใส่สามอย่างกล่องละ35จ้ะสามกล่องร้อย
กล่องละ 30 สามกล่องร้อยโอเค
เครื่องที่แม่ค้าใส่ให้ก็คือว่าจะมีเผือกนะคะ แล้วก็ข้าวโพดต้ม แล้วก็จะมีมะพร้าวอ่อนขูดนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างน่ากินมากๆค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่แม่ค้าก็ให้หลายคักค่ะให้จนล้นกล่องนะคะบ่น่าเชื่อนะคะว่าขาย 35 นะคะ 35 บาทเท่านั้นนะคะน่ากินมากๆค่ะ
มีน้ำจิ้มราดบ่ค่ะ
มีจ้ะราดด้วยแยก
เป็นน้ำอิหยัง
กะทิใบเตย
โอเค ราดเลย ราดมันสิเหี่ยบ่
แยกดีกว่าเนาะเราจะกินไง
จ้าจ้าแยกดีกว่าย้านมันเหี่ยในรถ มีใส่เผือกกับใส่หยังคะ
ใส่ถั่วเหลืองจ้า
เอาใส่เผือก อันเท่าใดคะ
อันละ10 บาทจ้า
10 บาท เอาห้าอันค่ะ
จ้าเอาแต่เผือกเลยป่ะจ้ะ
เอาแต่เผือกห้าอันค่ะ
จ้าจ้า
ที่แม่จ๋าถามในตรงนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ซึ่งข้าวเหนียวปิ้งก็น่ากินมากๆนะคะ แล้วก็เป็นขนมโปรดของแม่จ๋าเลยนะคะ โดยเฉพาะข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกนะคะ คือแบบน่ากินทุกอย่างนะคะ แม่จ๋าเห็นก็คือแบบสั่งๆๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยกินแบบนี้มานานแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พิกัดตั้งของร้านนะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่หน้าธนาคารกรุงเทพอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งอยู่ถนนเส้นใหญ่เลย ผู้ใดผ่านมาผ่านไปก็ลองแวะซื้อไปซิมเบิ่งนะคะ
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เป็น85 บาทจ้า
หมด85 บาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ เป็นกาแฟหยังคะเนี่ย
อันนี้โบราณครับ
กาแฟโบราณโอเค
ที่
ได้เลย บ่ต้องหวานแห้งเด้อค่ะ
ครับผมงั้นผมจะบ่ใส่น้ำตาลเหมือนกัน
โอเค
ถัดกันมาจากร้านขายกล้วยปิ้งทรงเครื่องนะคะ อันนี้เขาเจ้าก็จะขายเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ซึ่งมีหลายเมนูมากๆ แต่มื้อนี้แม่จ๋าขอลองกาแฟโบราณนะคะ เพราะไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ
ขายดีบ่คะ
ก็พอได้อยู่ครับ
ขายตั้งแต่อยู่นี่บ่
ครับผมแต่มันก็บ่แน่บ่นอนไหมครับ <laughs> มื้อใดมื้อบางมื้อก็
คันบ่หมดก็ไปเรื่อยๆติ
ครับผมมื้อใดก็เงียบก็มี
อ่าฮะ มึงดีเพิ่นมีฮอดแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าดีแท้ จัดไปเพื่อความปลอดภัย
ครับผม
เป็นตากินแท้
สำหรับร้านที่ขายเครื่องดื่มเย็นๆนะคะบ่ว่าจะเป็นร้านกล้วยปิ้งทรงเครื่องก็แล้วแต่นะคะ สองร้านนี้เขาเจ้าจะเป็นแบบว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงนะคะ เป็นซาเล้งแล้วก็ต่อพ่วงมาทำขายของอะไรแบบนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่จ๋าประทับใจก็คือว่า ลักษณะร้านนะคะ คือสะอาดสะอ้านมากนะคะ ส่วนเมนูต่างๆนะคะเขาเจ้าจะมีหยังแหน่เดี๋ยวแม่จ๋าพามาดูป้ายด้านหน้านะคะ นี่นะคะสำหรับเมนูต่างๆ กาแฟเย็นชามะนาวโอเลี้ยงอะไรต่างๆ มากมายคือเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ ทุกเมนูขายแก้วละ 25 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นแก้วใหญ่มากๆนะคะ เบิ่งนะคะ สังเกตเบิ่งถังแก๊สนะคะ หรือแม้แต่ถังน้ำแข็งเองนะคะ แม่จ๋าเชื่อว่า FC ของแม่จ๋าก็ต้องสังเกตเหมือนที่แม่จ๋าสังเกตนะคะ แม่จ๋าเขาบอกว่าทุกส่วนนะคะของรถบริการขายน้ำคันนี้นะคะสะอาดมากๆทุกจุดเลยนะคะ พ่อค้านะคะใส่ใจความสะอาดของลูกค้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครจะมาซื้อกินอะไรคือสบายใจได้นะคะแม่จ๋าขอการันตีเลยเบิ่งนะคะ คือแบบผู้ใดผ่านมาผ่านไปก็ลองมาชิมนะคะ แล้วก็รสชาติกาแฟโบราณนะคะ คืออร่อยมากนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าบ่ได้ซิมเมนูอื่นดอก แต่ว่านี่แหละเมนูที่แม่จ๋าชิมคือกาแฟโบราณคืออร่อยมากนะคะ ขอบอกเลยได้ตามสั่งนะคะ คือแม่จ๋าชอบไม่หวานมากก็คือไม่หวานมากแต่หอมกลิ่นชานะคะ อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
25ครับผม
25 บาท
มาค่ะ หลังจากซื้อมาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ทั้งเมนูกาแฟโบราณแล้วก็เมนูกล้วยปิ้งทรงเครื่องเนาะซึ่งตอนนี้ก็เวลาจะเที่ยงแล้วแม่จ๋ายังไม่ได้กินอะไรเลยเมื่อเช้าเนาะแต่ว่าก็มีกาแฟแก้วหนึ่งแหละป๊าป๊าชงให้แต่เช้าแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือแม่จ๋าหิวมากๆนะคะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติที่เราซื้อมากล้วยปิ้งทรงเครื่องจะเป็นยังไง แล้วก็กาแฟโบราณจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
เอาราดน้ำจิ้ม อันนี้ยังก็น้ำจิ้ม
จักบ่
สังขยา น้ำจิ้มสังขยา
สังขยา แต่ว่าเขาบี
กินให้เบิดเด้อแต่กินบ่หมดมันอันนี้เด้อ
บ่ข้น
เป็นแต่แซ่บโอ้ราดหลายแท้มันสิหวาน
จักแล้วก็บอกว่าให้ลาดก็ลาด
<laughs> ลืมบอกราดหลายโพด อุ๊ยเป็นตาแซ่บค่ะ นี่แหมชาโบราณเนาะชาโบราณแซ่บค่ะกาแฟโบราณเออแซ่บอีหลีว่ะ
กาแฟโบราณก็ว่าเนี่ย
แซ่บหลาย
คือแบบกาแฟโบราณนะคะแม่จ๋าเขาบอกเลยว่าเป็นอิหยังที่แบบแซ่บแล้วก็นัวมากนะคะบ่ผิดหวังเลยสำหรับเมนูนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่กล้วยปิ้งทรงเครื่องนะคะซึ่งเทออกมาแล้วก็หอมกลิ่นสังขยามากๆนะคะเวลาที่เรากินไปแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของสังขยานะคะหอมใบเตยแล้วก็บวกกับความหวานนิดหน่อยแล้วก็ จะมีกลิ่นของใบเตยนะคะ
ไม่เหรอ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังก็ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก แล้วข้าวเหนียวปิ้งก็แซ่บมากๆนะคะคือแบบไม่หวานมากแล้วก็มีความมันของกะทินะคะแล้วก็มีความหอมของเผือกนะคะซึ่งเมนูต่างๆนี่ที่กินอยู่นี่คือไม่มีใครกินกับแม่จ๋าเลยแม่จ๋ากินคนเดียวนะคะซึ่งเขาบอกว่าแซ่บมากๆค่ะคนอื่นเขาเจ้าบ่สะออนนะคะเพราะว่าเขากินบ่อยแล้วเนาะแต่ว่าของเราคือนานๆกินทีนะคะคืออร่อยมากๆค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก แล้วก็อันนี้
นี่อ๋อแล้วไปหลอดมาสองอันเล็กนี้
กล้วยปิ้งทรงเครื่องนะคะ ซิมแล้วนะคะแซ่บทุกอย่างเนาะ กาแฟโบราณแห่งแซ่บค่ะค่ะบ่ได้กินโดน สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ